ที่จริงผมทำ intro ช่องมาใหม่นะ แต่มันขี้เกียจตัดต่อ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะตัดต่อมันต้องไปเสียเวลานั่งตัด เอาเนี่ยเอาดิบๆเลย เทคมา แถมนี้เทคมาให้หมด ไอจะไม่ทำเลยเวลามันบุกอีกทีเราก็อันตราย ไอ ตัวป้องกันเนี่ยครับ มีรี่ เพราะมันป้องกันได้ระดับหนึ่งอะ ขาดอะไรวะ เชือกพอสองชุด เดี๋ยวนะ แปลว่าต้องถอยมา โดนกูไอ้ห่า โดนเจ้าของกับดัก เตรียมเซฟ นี่ต้องวางให้เต็มเลยนะ ไม่ให้มันเข้าตีได้ง่าย แผ่น research ไม่ต้องเอามา โดนเจ้าของกับดักครับ นี่ ตรงนี้ ไม่ให้มันเข้า กูก็เข้าไม่ได้ มึงก็เข้าไม่ได้ โห กินอะไรหน่อยครับ เมื่อกี้โดน โดนหนักเลยเมื่อกี้เนี่ย ดังตับเลย ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ แถบเนี้ย ทีนี้ก็ เดี๋ยวเก็บของอ่ะ อะไรเป็นอะไรมั่งมั่วไปหมดเลย ฟู รับเบอร์ลิง ลัมเบอร์ กระดูก ลัมเบอร์ ผ้า กระดูก ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาไข่ตอนไหน birdhouse เนี่ย หรือมันอาจจะมาเราอาจจะเก็บขนได้โดย โดยไม่ต้องไปฆ่านกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นอย่างนั้นครับ อาจจะอาจจะนะ คำว่าอาจจะก็คือเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ ทำไว้สองที่ครับกับดัก ดึงดูดความสนใจมัน special ขาดอะไรขาดเนื้อ animal เนื้อกับไส้ large meat large meat large meat อยู่ไหนวะ เอ้ยมันมีอยู่นะ meat ธรรมดา large meat อยู่ไหนอยู่ข้างใน เนี่ย เอาไว้ฝั่งนู้นอันหนึ่งโอ้ กูโดนอีกแล้ว ดึงดูดความสนใจมันครับตรงนี้ เราจะตั้งเราจะตั้งเครื่องตรงนี้ฮะเอาตรงนี้ ตรงนี้เลย ที่หมา หมาติด รีแพ้มา หมดเวลาไปครึ่งวันแล้ว special ขาดไส้สามชิ้น เอามา ไส้สามตอน เอาเวลากูหาไม่มีอีกไส้ มึงยังไงของมึงวะ เอ้า เวลาเราหาไม่มีครับไส้ เออ กูก็งงกับมึงจริงๆ ฟังได้เปล่า Special มันไม่ขาดไม่ใช่เหรอ ครบเนี่ยโอ้ย ขาดลาดมีดครับอยู่ไหนมั่งไม่รู้ คือของไม่มีนั่นแหละ นี่มั้ง มีป่ะ ไม่มีครับ ผมว่าคงไม่ไหวหรอกถ้าจะมานั่งไล่อยู่เงี้ย ผมทำกล่องแล้วก็วางวางดีกว่า งั้นไม่ไหวครับ อันไหนที่มันเยอะๆเอาออกไปดิ ตรงนู้นผมจะอัปเกรดอะไรนะ ปูนเหรอโอ้ตรงนี้มันโล่งโจ้งเลยครับเนี่ย เอามาก่อน โล่งโจ้งเลยแถวเนี้ย ที่จริงต้องทำป้องกันไว้แล้วนะ โล่งโจ้งเกินไป มันตีเราได้ จะรับไปบ้านไปหาของมันก็ไม่ได้ บ้านยังไม่ซ่อม พวกมาพวกตีตีเละแน่ เสียงมา ใช่ป่ะ เสียงมาครับ หลบมันมาเกรงใจมันหน่อย ให้ปืนยิง ยิงแล้วช่วยยิงหน่อยวะ ยิงเปล่าวะ มาทางนู้นวะกระสุนหมดยังอ่ะ โอ้มันสนใจถ้าถ้ามีเนื้อล่อเนี่ยมันจะสนใจเนื้อมันจะไม่สนใจเราเท่าไหร่ อ่ะ แล้วเครื่องจักรเราทำไมไม่ยิงอ่ะ งงมากเลยยิงดิวะ มันทำไมไม่ยิงกันวะเดี๋ยวนะผมดูก่อน คือกระสุนหมด กระสุนยังหมดอ่ะ หมดจริงๆเลยครับ กระสุนหมดแล้วนะ กระสุนหมดจริงๆอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่ไง เอ้าแล้วทำไมไม่ยิงอ่ะ อ้าว พังซะงั้นอ่ะ มันหยุดถี่กันเกินไปป่ะ ไม่ทำงานเมื่อกี้เนี่ยครับ เออ กูงงกับมึงมากเลย มึงไม่ทำงาน ตรงนี้เราจะทำวางอีกนะเนี่ย ฐานตั้ง เดช ฐานเครื่องจักร ซึ่งอยู่ข้างบนแน่ ไอเราจะ เราต้องทำเฟ้นตรงนี้ครับไม่ให้มันขึ้นมา แล้วจะทำประตู ทำเฟ้น ใช่ เราก็ขึ้นมาไม่ได้ สองชั้น อัปเกรด ขาดเลบา เลบาอยู่ไหนไม่รู้ โดนกูซะ โอ้ยิงไกลเหมือนกันครับเนี่ย เราสามารถ อ๋อ สามารถอัปเกรดได้ ขาดปูน แปลปูนมา ปูนอยู่ข้างล่าง วางไหนวะ ใส่ทิ้ง ปูนมา อัปเกรดก่อนครับ เดี๋ยวพัง ไปไม่ได้ ตอนนี้กูก็ไปไม่ได้เหมือนกัน อัปเกรด เดี๋ยวไหม้ไม่ให้อะไรหรอก ขาดเลบา อัปเกรดอีก นะครับ ขาดเลบา สามตัวเลย แต่เราจะเสียเวลาในการไปหาของใช้นั่นเนี่ย พูดถึง ไหนว่าไอ้เครื่องจักร เครื่องจักรไปเอาข้างหน้าได้ครับ เราทิ้งไว้แถวไหนไม่รู้ เดี๋ยวทำเพิ่มหน่อย เดี๋ยวลง พวกนี้ยังไม่ได้ใช้ครับ เอาลงไว้ก่อน ระเบิดพอมีมั้ง ไป เนี่ยผมเกลียดตรงที่ว่าเวลาเราเอาออกนะมันเอาออกได้ทีอันละอันเนี่ย โคตรเซ็งเลย เอาออกได้ทีละอัน ยางไม้ไปหาข้างหน้าได้ครับ แปลว่าพวกนี้ไม่ต้อง ระเบิดอ่ะ ระเบิดได้ครับ เก็บไว้สักชุดก็ได้ เอาไว้แค่สิบแปด โอ้เยอะมากเลยของ ของล้น จะไม่เอาไปเลยก็ โอ้โห เยอะ เดี๋ยวนะ คลิกเซฟก่อน เสียเวลาเยอะนะครับเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมที่เราจะไว้ของ เต็ม อัปเกรดต้องใช้หนัง ไป ช่างหัวมัน ไม่รู้นกมันจะมาไข่ตอนไหน ผมก็ยังไม่รู้ หรือแต่ต้องวางเหยื่อ อู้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 กูกูกู ผมไม่แน่ใจครับ อาจจะต้องวางเหยื่อหรือเปล่า เนี่ย ดีแพรฮะ ไม่ต้องวางเหยื่อบ้านนก เบิร์ดเฮาส์แบบ The Forest นั่นหรือเปล่า เนี่ย ไม่ต้องวางเหยื่อเลยเหรอ ใช่เหรอวะ เสียเวลาไปครึ่งวัน ไม่ต้องทำหาอะไรเลย อัปเกรดก็ไม่ได้ ขาด ของขาดบานเลย ไว้ให้หมดครับ เราจะต้อง เอาพื้นที่ไปใส่ของ กองไว้ อะไรก็กองไว้นะ โอ้โห เยอะมากเลยครับ เฉพาะจัดระเบียบทั้งหมดไปครึ่งวันแล้วเนี่ย เพราะกูจัดระเบียบอย่างเดียวนี่นะ มีอะไรมั่งอ่ะ แต่ระเบิดต้องเอาไปเผื่อเจอ เผื่อเจอหมีครับ ตะปู ตะปูเอาไปเผื่อตรงนั้นขาด คลิก save ครับ เราทิ้งไว้ตรงไหนวะ เดี๋ยวผมคิดก่อน ผมทิ้งของ ทางไปบ้านเก่า นะ ทางไปบ้านเก่าอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ คิดก่อน ทางไปบ้านเก่า ทางนี้ ทางข้างเรานี่หว่า ทางนี้ครับ เพราะเราจะต้องไป ไปหานกมาใช้ เอาง่ายๆ ไปหานกมา เออ ใช่ใช่ เสียงผียังเต็มอยู่เลย เฮ้ย ทำไมมันมีอ่ะ โดดไม่พอครับ ออกยังไงวะ เป็นกำแพง ก็ต้องเจอกับมันอยู่ดี <laughs> ดูมันวิ่ง เฮ้ย กูมีเก้าดอก โดนไหม กลัวที่ไหน เฮ้ย ทำไมไม่ลงมา ไม่โดน หมดพอดีลูกกระสุนกู มา ยกหนึ่ง คอขาดเลยมึง เอาพากระสุนกูหมดไปด้วย ไป ทางไปบ้านเก่าเราครับ ผมทิ้งไว้อยู่ปะ มาทางนี้ โอ้เยอะครับน่ะ ไม่อยากจะเผชิญหน้ากับมันซ้ายขวาหน้าหลังเลย เพราะเราต้องไปดูพวกนกมาใช้ประโยชน์เดี๋ยวนะ เดี๋ยวถ้านก แล้ว ทำให้นี่หน่อย ถ้านก กิ่งไม้หน่อย นะ ลูกดอกเลย ไม่มีเศษเหล็กอีกแล้วไปช่างหัวมัน ตามหลังตามหลังกูมาติดติด ไปวิ่ง หมูหมูบ้าน หมูบ้านหมูป่าแล้ว วิ่งตามหลังเรามาติดติดครับไม่เป็นไรนี่เครื่องจักรเราอยู่นี่ รีบใส่กระสุน เร็ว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 น้องเร็ว ตูตามมาเปล่ามึงเจ๋งมึงตามมาเลยมีหมูบ้านครับ ยิงไปไหนวะยิงไปไหนวะ ไม่โดน ยิงไม่โดนอะไรอะไรมึงจะไม่แม่น ไม่ไม่แม่นครับไม่แม่น หมดไปสิบกว่าดอกเพิ่งได้ตัวเดียว แย่มากเลยเดี๋ยวผมไปดูหมูก่อน ไม่ได้อีกอ่ะ มันต้องมีกระสุนยิง มีนกครับ ตายห่าผมไม่เอาผมเอานั้นทิ้งหมดละ เอาของทิ้งหมดครับ แย่เลย ต้องไปฟาร์ม เดี๋ยวได้สักอันเลยใช่ปะไม่เป็นแลนด์รีเสิร์ชไปอีกหาเลย แล้วผมจะได้ของอย่างไหนอะ ต้องวิ่งกลับไปบ้านป่ะ เดี๋ยวดูก่อนครับ ต้องหาที่ขุดแร่สักรูหนึ่งใช่ว่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยว หาแร่ก่อน ลูกดอกไม่มีมึงจะเอาอะไรยิงนกวะเนี่ย แล้วก็เอาลงซะหมดเลย ตอนนั้นก็ เจอนกก็ไม่ได้ประโยชน์แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวไปหาขุด มันต้องมีแร่สักก้อนหนึ่งอยู่แถวนี้ เห็นไหม เราจะวางไว้แถวแถวนี้ครับ กับดักไอ้ไม่ใช่ของ ขอแร่สักก้อนหนึ่งว่ะ แถวนี้มีไหม ไม่มี แถวนี้ผมว่าผมเคยสำรวจแล้วแหละ ไม่น่าจะมีครับไม่มีก็เอากิ่งไม้ไปก่อน ดีกว่าเดินมาเสียเที่ยว เรามาจะมาหายิงนกกับยิงกวางนะครับ เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยไม่มีแร่เลยเหรอ หินแร่แร่หินแร่แร่ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีก็เอากิ่งไม้ไปก่อน ไม่บินนะครับดาบไซเบอร์ไม่มีบินไม่ต้องซ่อมมั้งไม่ต้องซ่อมว่ะ เฮ้ย ไม่มีก้อนแร่เลยเลยแถวนี้ไม่มีครับ ไม่ใช่เราเราอยาก <laughs> ผมก็ลงหมดเลยเมื่อกี้เนี่ยผมก็นึกว่าจะมี ก้อนแร่ให้เก็บสักก้อนหนึ่ง ต้องวนไปเอาเครื่องจักรอยู่ดี ตีวนครับตีวนตีวน ตีวนไปทางนี้ ไม่มีอ่ะ เฮ้ย เป็นไปได้อ่ะ เขาทั้งเขาไม่มีแร่ครับแปลว่าเราทุบไปหมดแล้ว เออนี่ได้เออได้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 โอเคโชคดีครับ ได้แร่สักก้อนหนึ่งพอได้ทำก็ทำหน้าไม้ ได้ปะ ได้แล้วครับ โอเค โบน เออมันต้องอย่างนี้สิไป จะพาไปล่านก กิ่งไม้ต้องเอานะ เพราะกิ่งไม้แถวบ้านหมดแล้วเล่นซะหมดแล้วเออ เวลาไม่เอามาว่ะเนี่ยเวลาไม่หามาเลยเฉยเห็นเฉยเลย อ่ะได้แร่ก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยดีกว่ามือเปล่า ได้ ore ด้วย copper ore นี่ไงนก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 อ่า แล้วก็ฟ้ามัวแต่ฟันไม้ ไปละบินไปแล้วนกกระจอก เสียงนก นกเขาลานเราก็ต้องเอานะนกเขาแมวอ่ะ บินอยู่แถวหน้าเรานี่แหละ เสียงผีข้างหลัง ใช่ปะ ว่า เสียงผีหรือเสียงหมาว่าหมีนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียกเจ็บ หมีครับกระโดด ไม่ได้กินกูอะ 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 เรียกเจ็บเลย โดนตบครับ มาดิ มา โดน โดนกูอะ โดนเราครับ ขอกู้ก่อนระเบิดโดนตัวเอง ตัดตัดตัด